โย สวัสดีแฟนๆรายการ YouTube นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมรายการ Khoon Muscle Man นะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ยิมแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะฝึกกล้ามเนื้อหลัง แล้วจะมาเพิ่มความกว้างกัน เพราะว่า ผมเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีหลังยับหลังหนาละ เราเหลือแค่ความกว้าง ถ้าแก้ในส่วนนี้ได้หลังก็จะสวยขึ้น วันนี้จะฝึกหลังอยู่ประมาณห้าท่าฝึกจะเป็นในส่วนของความกว้างซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ เดี๋ยวจะพาเล่นให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงยิมแล้ว วันนี้กินข้าว สองสามมื้อละ สามมื้อแล้วสิ โอเคละ โอเคนะ เดี๋ยวไปดูกัน
Everybody wants to be a beast until it's time to do what real beasts do. When it's beast time, when it's, when it's war time, you gotta get up and make it happen.
สิบเอกทรงพลจันทพรหมรางวัลชนะเลิศหมายเลขยี่สิบหกเลอศักดิ์บุญสิริโรจน์
ครับก็ท่าที่หนึ่งนะครับ ผมฝึกด้วยท่า lat pull down to front นะครับ ท่านี้จะทำให้ปีกกว้างนะครับ จะทำให้ ปีกสวยนะครับ จะฝึกอยู่ที่ สิบห้า ครั้งนะครับ สี่ เซตนะครับ แล้วก็จะพยายามเพิ่มน้ำหนักขึ้นในทุกๆเซตเลยนะครับ ถ้าใครอยากปีกสวยก็อย่าลืมฝึกท่านี้กันนะครับ
There to you. I'm used to staying with you. Would you be waiting? Yeah, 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 uh, uh, mm, yeah, yeah, uh, yeah, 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 uh, uh, mm, yeah, would you be waiting? Yeah, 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 uh, uh, mm, yeah, yeah, uh, yeah, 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 uh, uh.
ครับก็สำหรับท่าที่สองนะครับ ผมจะฝึกด้วยท่า chin up นะครับ ท่านี้ทำให้ปีกกว้างนะครับ ก็เป็นเหมือนท่าที่เรา pull up ก็คือโหนบาร์แหละ แต่ตัวนี้มันดีตรงที่มันมีตัว save เข่าที่รองด้านใต้มันทำให้เรา ดึงขึ้นง่ายๆนะครับ แล้วก็โฟกัสง่าย แล้วก็ feel ที่กล้ามเนื้อตรงส่วนของ lat เนี่ย latissimus dorsi เนี่ยคือปีกได้ดีนะครับ ลองเอาไปฝึกดูครับ ท่านี้ที่ผมเล่นเป็นท่าที่สอง เพราะว่าตอนแรกจะเล่นเนี่ยแล้วเครื่องมันเต็ม ก็เลยเอามาเป็นท่าที่สอง แต่ก็รู้สึกโดนมากๆเลยครับ ลองเอาไปฝึกตามได้นะครับ ปีกท่านจะกว้างสุดๆเลยครับ
I'm used to staying with you.
Would you be waiting? Dopamine when you send pictures. When you send pictures. You be waiting. You be waiting.
ครับก็ท่าที่สามนะครับก็จะฝึกเป็นท่า Dumbbell One Arm Row นะครับท่านี้จะทำให้ปีกกว้างและก็หนานะครับปีกแน่นๆเลยฮะใครชอบความกว้างความแน่นเนี่ยต้องการแบบหลังบานๆนะก็อย่าลืมเล่นท่า Dumbbell One Arm Row นะครับในวันที่ฝึกกล้ามเนื้อหลังท่านี้ผมก็จะฝึกอยู่ สิบห้า ครั้ง ยี่สิบ ครั้งนะครับประมาณ สามสี่ เซตนะครับเอาน้ำหนักที่เราเล่นแล้วเราโฟกัสได้นะครับไม่ได้เล่นหนักมากอะไรขนาดนั้นแต่เน้น feel นะฮะ feeling นะฮะถ้ามี feel นี่เดี๋ยวมันมาเองกล้ามนะครับก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับครับก็ท่าที่สี่นะครับก็เล่นเป็นเหมือน lat pull down to front เลยครับแต่ว่าเราจะจับหงายนะครับแล้วก็ความกว้างของมือของแขนของไหล่เนี่ยก็คือกว้างแค่เนี้ยเท่าในวิดีโอเลยครับกว้างแค่เท่ากับหัวไหล่เรานะครับแล้วก็ดึงขึ้นสุดลงสุดนะครับท่านี้จะทำให้ปีกยาวนะฮะก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับสิบห้าครั้งสี่เซตครับ
Somebody like me. Somebody like me. Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up.
เนี่ยฝึกกล้ามเนื้อหลังโคตรเหนื่อยโอ้วันนี้แชมป์แชมป์มาแล้วแล้วไม่ไปชิงแชมป์โลกอ่ะได้แชมป์ได้แชมป์พิษณุโลกแล้วไม่ไม่ไปชิงแชมป์โลกวะโอ้ย
กดน้ำหนักไม่ทัน
โอ้อันนี้อันนี้เนี่ยฮะโมเดลโมเดลโอเคฮะทุกคนเดี๋ยวไปดูหน้าแขนกันต่อก็ท่าสุดท้ายแล้ววันนี้เล่นหลังเป็นความกว้างหมดเลยกว้างหมดเลยนะสี่ท่านะเป็น lat pull down to front chin อ่า chin up เป็น dumbbell one arm row อะไรเงี้ย reverse grip pull down เป็นพวกความกว้างหมดเลยทีนี้จะมาเติมหน้าแขนละวันเล่นหลังก็ใส่หน้าแขนได้สูตรลับสูตรลับเลยอย่าไปบอกใครหน้าแขนเนี่ยอยากอยากแขนใหญ่เล่นเป็น dumbbell preacher curl เนี่ยยี่สิบครั้งสี่เซตแขนระเบิดนะเอาน้ำหนักที่ใช้แล้วแรงหมดยี่สิบทีถ้ายี่สิบทีไม่หมดเซตต่อไปให้เพิ่มขึ้นมาดูกัน
Let's go.
Never asked if you could dance, yeah. Well, only one who did that was somebody like me. When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that.
แขนขวาเสร็จก็ร้อนแล้วเดี๋ยวแขนซ้ายอีก
You told me that you've been waiting for somebody like me.
You told me that you'd been waiting for somebody, somebody like me.
ครับก็วันนี้ก็ฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลังเสร็จไปแล้วเป็นความกว้างตั้งแต่แขนนะฮะแล้วก็มีโฟเพื่อนผมที่เป็นโมเดลแชมป์ประเทศไทยมาฝึกด้วยกัน ท่าหนึ่ง ก็วันนี้จะโพสท่า classic physique เมื่อก่อนผมเป็น classic physique ก็คือแอดเนี่ยในเมืองไทยจะโพสให้ดูว่าโพสประมาณไหนโอเคฮะ ช่วงนี้หุ่นก็จะกากๆหน่อยนะครับทุกคน ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ